ชาติชายสะกิดข่าว สิ่งที่คุณมองไม่เห็นแต่เราเห็นตามชมกันเลย
สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดียามเช้านะฮะ เมื่อคืน ฝนตก ทั้งคืนเลยครับ เพิ่งจะหยุดเมื่อสักครู่นี้ ต้นไม้นี่เขียวชอุ่มเลยนะฮะ ต้นด้านหลังนี่ก็เป็นต้นกระถินนะฮะกระถิน แล้วก็วันนี้ก็มีเรื่องมาคุยเกี่ยวกับ แรงงานต่างด้าวนะครับ แรงงานต่างด้าว ที่ออกมาโพสต์ ว่า จะมายิงหัวคนไทยนะฮะ อย่างน้อยก็20หัว ปรากฏว่าล่าสุด ตำรวจจับผู้ต้องสงสัยได้แล้วครับ เตรียมดำเนินคดี ให้ถึงที่สุด เดี๋ยวเรา ไปดูอีกด้านนะฮะอีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่ง ด้านนี้ เป็นอะไรเอ่ยอ๋อเราต้องกลับหัวไปนู่น ตอนนี้ก็เป็นต้นในนี้นะฮะ กลับไปเลยดีกว่า มองไปทางนี้ดีกว่า อ๋อแจ้งเลย หน้าตาสดใสเลย แล้วก็ เกี่ยวกับสาวลาวปากดีนะครับ อยากทำคอนเทนต์นะฮะ ถือพาสปอร์ตท่องเที่ยวมาแล้วก็มาแอบ ทำงาน แล้วก็ มาแฉ พูดวิธีการไปต่อบัตร แต่ก่อน30วันครั้งเดี๋ยวนี้ก็ทางการก็ให้ต่อนักท่องเที่ยวนะฮะวีซ่านักท่องเที่ยว60วันนะฮะลาวนี่60วัน ก็ ปรากฏล่าสุด นางก็ได้เดินทางกลับไป บ้านแล้วครับเดินทางขึ้นรถตู้ไปจากกรุงเทพหมอชิด ไปลงที่อุบลราชธานีแล้วจะไปไหน คาดว่าจะไปปากเซนะครับปากเซก็ แขวงจำปาสัก นางน่าจะอยู่แขวงจำปาสัก หรือ อาจจะเลยเข้าไปอีก นางก็ออกมาทำคอนเทนต์ ก็ทำให้ชาวลาวเพื่อนชาวลาวเพื่อนแรงงานต่างด้าว ที่ ใช้พาสปอร์ตท่องเที่ยวมาทำงาน เกิดความเดือดร้อนนะฮะ ทางการก็เพ่งเล็ง แถมนายจ้างที่จ้างนางมาทำงาน ก็จะเดือดร้อนไปด้วยนะครับ มาทำคอนเทนต์แบบนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อนายจ้างรู้ นายจ้างก็บอกว่า ขอเชิญกลับไปหางานที่อื่นทำหรือจะกลับไปบ้านก็ตามแต่ ส่วนเงินเดือนจะจ่ายให้ทุกวันที่1นะฮะตอนนี้ยังไม่ถึงวันที่1ยังไม่จ่ายนะฮะ เดี๋ยวถึงวันที่1จะโอนไปให้นะมีบัญชีไหนนางบอกว่านางเปิดบัญชีได้ด้วย มีบัตร มี พาสปอร์ตท่องเที่ยวแต่ มีพาสปอร์ตท่องเที่ยวแต่เปิดบัญชีได้ ก็ไม่ทราบว่า นางพูดจริงหรือพูดเท็จ เรื่องนี้ก็ต้องสืบสาวราวเรื่องกันต่อไปนะครับ ก็สร้างปัญหามากๆนะฮะ อีกปัญหาหนึ่งก็แรงงานต่างด้าวชาวเมียนมานะครับ ที่เข้ามาทำงานแล้วก็ตั้งกลุ่มตั้ง แก๊งตั้งเหล่า ออกมา เรียกร้องสิทธิ์ต่างๆนานาพวกนี้ก็สร้างปัญหาให้กับคนไทย จำนวนมากนะครับ ได้คืบจะเอาศอกนะครับ สมควรไหมครับท่านผู้ชม สมควรไล่ออกไป เป็นทหารให้มินอ่องลายไหมฮะมินอ่องลายกำลังต้องการทหารอยู่ด้วยไปสู้รบกับชนกลุ่ม ชาติพันธุ์ ไทยใหญ่ โกกั้งนะฮะ เป็นยังไงครับ เรื่องนี้ ไม่น่าจะจบสวยนะครับ ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปปรากฏว่าตลาดบางบอนนี่ ลูกค้าชาวพม่า แทบไม่มีนะฮะแม่ค้านั่งหงอยเลยฮะพอรู้ข่าวว่า จะมีนักข่าวมีทีมงานตม.แรงตม.ตรวจคนเข้าเมืองแรงงานจังหวัดเข้าไปตรวจสอบ เหมือนนกรู้นะครับไม่รู้ใครไปบอก เงียบเลยฮะไม่ออกมาเดินไม่ออกมาเลยฮะเงียบ อยู่แต่ในบ้าน แม่ค้าก็ ที่ได้ข่าวว่าเป็นชาวพม่าก็ ชาวพม่าที่ ขายของอยู่ก็น้อยลงฮะก็เป็นคนไทยขาย ก็คลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร แสดงความคิดเห็นมาบอกกันบ้างนะครับ ท้ายนี้ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขในการรับชมร่ำรวยร่ำรวยสวัสดีครับ